หลังจากเลือกตั้งมาเนี่ย เราต้องโหวตนายกถึงสี่ครั้ง พิธาโดนสอย โดยข้อหา เนี่ยตามรัฐธรรมนูญ ที่บิดเบี้ยว เศรษฐาเป็นไง โดน จากกับดักรัฐธรรมนูญอุ๊งอิ๊ง โดน โดนใครโดนศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญ มาจากไหน ประชาชนเลือกมาเหรอ ล่าสุดต้องโหวต นายกอนุทิน โหวตทั้งที่คนโหวตก็ไม่ได้อยากโหวต เห็นไหม เนี่ยคือความบิดเบี้ยวของรัฐธรรมนูญนี่คือต้นเหตุคือสาเหตุหลัก ดังนั้นถึงบอกว่าพรรคประชาชนเขาถึงต้องวางเกมนี้เพื่อแก้รัฐธรรมนูญก่อน บางคนไม่เข้าใจนะ คิดอย่างเดียวว่า เลือกตั้งชนะต้องเป็นรัฐบาล ต้องเป็นรัฐบาลกูเลือกมึงไปเป็นรัฐบาลกูไม่ได้เลือกมึงไปเป็นฝ่ายค้าน มีทั้งไอ้ด้อมส้มปลอมด้วยด้อมส้มจริงบางคนก็ไปคล้อยตามเขาด้วย แต่ผมเชื่อว่าด้อมส้มจริงเข้าใจ ถามจริงอายไหมอายต่างชาติเขา เราปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เหมือนนอร์เวย์ เหมือนสวีเดน เหมือนเนเธอร์แลนด์ แต่แปลกไหม ประเทศเหล่านั้นอ่ะประเทศตาอยู่แถบสแกนดิเนเวีย เวลาเขาสำรวจ มวลความสุขของประชาชน ประเทศแถวนั้นได้ที่หนึ่งที่สองที่สามกันหมดเลย เรา ก็บอกว่าเราปกครอง ด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่มีบางมาตรา ที่เขาไม่มีเขายกเลิกใช้ไปนานแล้ว ประชาชนของเขา กับพระมหากษัตริย์ จึงไม่ต้องหวาดกลัว พระมหากษัตริย์ก็ไม่ต้องหวาดกลัวประชาชนประชาชนก็ไม่ต้องหวาดกลัวพระมหากษัตริย์ แต่มีความรักให้กันและกันแบบพ่อ รักกับลูก ลูกรักและเทิดทูนพ่อ เราทำประเทศไทยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้หรอก ป๋าทัตคนหนึ่งอะนะ ที่ยืนกรานแล้วฟังและจำกันไว้นะแล้วไม่ต้องไปตีความกันผิดๆอีก ตระกูลป๋าทัตตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นคุณปู่ เพราะว่าปู่เป็นหลวง รุ่นคุณปู่เป็นหลวงชื่อหลวงพิทักษ์ราชกิจ รักสถาบันและต้องการให้มีสถาบันพระมหากษัตริย์ อยู่กับคนไทย แต่อยู่แบบพ่ออยู่แบบลูก ตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เข้าใจไหมฮะ ตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไปแต่ความรักอ่ะเราเอาความรักแทนความหวาดกลัวได้ไหม เราไม่ต้องหวาดกลัวพระมหากษัตริย์ได้ไหม ทำยังไงดี ฮะ ทำยังไงดีผมถึงบอกว่าบางครั้งต้องแก้ แก้บางมาตราเพื่อให้ เอาความรักไปแทนความหวาดกลัวได้ให้ได้ ไม่มีคนไทยคนใดต้องการล้มสถาบัน ไม่มีคนไทยคนไหน ที่ไม่อยากให้มีสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่มีคนไทยจำนวนมาก เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องการให้สถาบันกษัตริย์เป็นพ่อ แล้วเราไม่ต้องกลัวพ่อ ที่เขาบอกว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญ ทุกครั้งเวลาที่บอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ จะมีคนออกมาทันทีเลยก็คือประชาชนเนี่ยออกมาทันทีห้ามแก้หนึ่งห้ามแก้มาตราหนึ่งห้ามแก้มาตราสอง ทำไมครับผมถามจริงๆทำไมครับ หาเหตุผลมาครับ ในเมื่อป๋าทัตพูดแต่ชัดเจน เราป๋าทัตสื่อสารแทนคนไทยทั้งประเทศ ต้องการเอาความรักแทนความหวาดกลัว เราต้องการให้มีสถาบันพระมหากษัตริย์ อยู่เป็นพ่อของเรา แล้วเราไม่ต้องกลัวพ่อได้ไหมป๋าทัตมีลูกสามคนอ่ะถ้าป๋าทัตต้องกลับบ้านมา ป๋าทัตเดินมาแล้วลูกไม่กล้าสบตา ลูกมีปัญหาลูกไม่กล้าปรึกษา ปรึกษาแล้วป๋าทัตหยิบหวายหวด ปรึกษาแล้วป๋าทัตบอกว่าเฮ้ยอย่ามาลามปาม อย่างนี้เหรอ ต้องการกันอย่างนี้ใช่ไหมเคยชินกันแบบนี้ใช่ไหม แต่ป๋าทัตเลี้ยงลูกด้วยความรัก มีอะไรคุย
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ